สวัสดีครับพบกับผมนะครับศุภกฤษกับช่อง Bitcast นะครับสำหรับในตอนนี้ก็ไลฟ์นอกสถานที่นะ ลองดูด้วยว่าเฮ้ยมัน work เปล่าวะตั้งชื่อรายการใหม่เป็น Crypto Buzz นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเออเฮ้ยออกมาในแนวแบบนี้มันเป็นยังไงบ้างนะก็มาลองเล่าบ่นไปเรื่อยๆสักสามสิบนาทีนะครับก็ในวันนี้เนี่ยมีเรื่องที่จะมาคุยกันก็คือเรื่องของสภาคองเกรสเนี่ยยื่นตัวที่เรียกว่า เอส อี ซี Stabilization Act นะครับมันคืออะไรนะคือเรื่องเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมาเป็นไปอย่างนี้นะครับคือมันมีคนเสนอตัว เอส อี ซี Stabilization Act ครับจากสภาคองเกรสนะครับยื่นเรื่องขึ้นไปนะจะมีคนที่ชื่อวอร์เรน เดวิสันนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือร่วมกันสองคนชื่อทอมเอมเมอร์นะครับเขาพยายามที่จะปรับโครงสร้างของ เอส อี ซี ของอเมริกาใหม่นะครับโดยการที่เอา chairman ออกนะซึ่งปัจจุบันคนที่ดำรงตำแหน่ง chairman เนี่ยก็คือแกรี่เจนสเลอร์นะครับแล้วก็คนนี้แหละที่เป็นคนที่ออกมา react กับคริปโตในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งไอ้บิลเนี่ยหรือว่ากฎหมายเนี่ย เขาเนี่ยเสนอขึ้นไปเนี่ยเพื่อที่จะเปลี่ยนแล้วก็เน้นเน้นเลยนะว่าโดยสรุปเนี่ยก็คือนักลงทุนแล้วก็คนในอุตสาหกรรมเนี่ยควรที่จะได้รับการกำกับดูแลที่มีความชัดเจนนะครับอ่าประมาณนั้นแล้วก็ได้รับการปกป้องซึ่งทั้งสองคนนี้ทั้ง วาเรนเดวิสันเนี่ยกับคนที่ชื่อทอมเอ็มแอมเมอร์เนี่ยครับก็เขาเนี่ยเหมือนกับแสดงตัวเองแหละว่าเขาเนี่ยเป็นสายที่ support ในคริปโตเคอเรนซีแล้วเขาก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจนสเลอร์เนี่ยค่อนข้างหนักนะครับแล้วก็การที่เขาเสนอเรื่องคืนนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะบอกว่าตัวเนี้ยคนที่เขาเรียกว่า community ของคริปโตเนี่ยควรได้รับการดูแลเอาใจใส่มากกว่านี้นะเขาแล้วก็เขากังวลว่าการกระทำของ เอส อี ซี ที่ผ่านมาเนี่ยมันมันมันเหมือนกับการใช้อำนาจโดยไม่ชอบหรือเปล่า แล้วก็มันก็ refer ไปถึงโดยฐานะก็คือเจนสเลอร์ด้วยเขาเสนอตัวที่เรียกว่า เอส อี ซี Stabilization Act เนี่ยเพื่อที่จะกระจายอำนาจนะการกระจายอำนาจเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมี หก commissioner มันเหมือนเป็นเหมือนกับคณะกรรมการหกคนแทนที่จะตัดสินโดยคนคนเดียวแล้วเขาก็เหมือนกับเหมือนวิพากษ์วิจารณ์ได้แหละว่ามันเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะที่ที่เผด็จการเออ บอกว่าเป็นเหมือนเผด็จการนะโดยที่เอาเผด็จการเนี่ยออกนะครับแล้ว day to day operation เนี่ยก็จะมีคนหกคนเนี่ยมาร่วมตัดสินใจก็คือการทำงานรายวันเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจโดยคนคนเดียว ตัดสินใจโดยคนหกคนเป็นหก หก commissioner นะครับ ซึ่งหลังจากที่มีเรื่องนี้ออกมาเนี่ย Gensler เนี่ยเขาก็ออกมา defend นะครับ แต่ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องกฎหมายที่ถูกเสนอนี่เลย แต่เขาออกมาพูดถึงว่าสิ่งที่เป็น action ของ เอส อี ซี ของสหรัฐเนี่ยเขาต้องการที่จะเน้นว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะมากำกับดูแลใน crypto market หรือตลาดคริปโตเนี่ยด้วยกฎหมายของทางหลักทรัพย์เขาพยายามเน้นอยู่ แล้วก็สิ่งนี้มันทำให้มันเกิดการดีเบตกันเนาะระหว่างผู้กำกับดูแลหรือ framework ที่จะเอามาดูกำกับดูแลในของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยแหละในข่าวที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังอ่ะอันนี้อันนี้เป็นข่าวของ IBTimes นะครับ ใน IBTimes เนี่ยดูตรงที่เขาเน้นๆแล้วกัน ยู เอส Lawmaker Propose เอส อี ซี Stabilization Act นะครับ แล้วก็นี่นี่นี่เขาพูดถึง Tyrannical Chairman Gary Gensler นะครับ ก็เป็นเหมือนกับ Chairman ที่เป็นเผด็จการนั่นแหละนะ ดูจาก quote ตรงนี้แล้วกัน Warren Davidson เนี่ยเขาบอกว่า today I file the เอส อี ซี Stabilization Act to restructure ก็คือปรับโครงสร้างของ เอส อี ซี ใหม่ แล้วก็ดู hashtag ดี fire Gary Gensler นะครับ ก็คือไล่ Gary Gensler ออกนะฮะ แล้วเขาพูดถึงเนี่ย ยู เอส capital markets must be protected from uh, tyrannical chairman นะครับ including the current one นะครับเขาบอกว่าในตลาดทุนของอเมริกาเนี่ยควรจะได้รับการปกป้องจากจากนี่แหละ chairman นี่คืออะไรประธานที่แบบว่าเผด็จการนะครับรวมไปถึงเนี่ยคนปัจจุบันนี้ด้วย It's time to a real reform นะครับ and to, and to fire Gary Gensler นะครับ as the chair of the เอส อี ซี แล้วก็ statement อยู่ตรงนี้อ่าก็พูดง่ายๆก็คือไล่ไล่แห่ไล่แล้วก็อันนี้ใน Twitter ของ Warren Davidson นะครับเขาพูดด้วยกากบาทนะทีนี้ก็ชอบแบบนี้นะกากบาท fire Chair Gary Gensler นะครับแล้วก็คือในในกฎหมายอันเนี้ยเขาเขาเนี่ยพูดถึงการวัตถุประสงค์แล้วกันเขาไม่ได้หมายถึงว่าจะไปจ้องที่จะไล่ Gary Gensler นะแต่เขาอยากจะตั้งกฎนะ all rule making แล้วก็ enforcement and investigation conduct by six commission ก็คือตั้ง หก commission นะครับ แล้วก็ create เนี่ย role day to day operation หลักๆประมาณนี้ จาก structure เดิมมันเป็นประมาณนี้ นี่นี่ old structure เป็นแบบนี้นะครับ ปรับเป็นมี หก commissioner นะครับ มี สอง สีด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ย อาจจะมาจาก สองพรรคหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ แล้วก็มี executive director ก่อนหน้านี้กลับด้านกันนะฮะ commissioner เออเหมือน commissioner อยู่ใต้ Gary Gensler อันนี้เป็น structure กลับก็แรงดีนะ แรงดี แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นข่าวเนาะเดี๋ยวเอามาให้ดูสอง สองแหล่งนะครับ อันนี้จากจาก Crypto Daily นะครับ Bill to Dismiss เอส อี ซี Chair นะครับ Gain support from other lawmaker ก็หลักๆเหมือนเดิมนะครับ เขาก็ไฮไลท์นะตัวนี้ว่า all you can อันนี้คอนเทนต์เดียวกันกับบนบน Twitter American Investor and Industry นะอันนี้อันนี้อันนี้ต่าง อันนี้ต่างโอ้อันนี้อ่าโอเค อันนี้อันเหมือนเหมือนกับที่อยู่บน Twitter นี่ก็บอกว่า American Investor and Industry deserve clear and consistent oversight not political gamemanship โอ้โห แรงอยู่นะคือบอกว่านักลงทุนชาวอเมริกันกับอุตสาหกรรมเนี่ยควรที่จะได้รับการกำกับดูแลเนี่ยที่ที่โปร่งใสนะที่ชัดเจน ไม่ใช่แบบเป็นพวกที่มาเล่นเกมทางการเมืองโอ้คือมันก็ดูมันก็ดูภาพเป็นอย่าง Gary Gensler มันดูแบบเป็นแบบออกแนว political gamer ไปหน่อยนะ อย่างเขาใช้ว่า political gamemanship นะ The S E C Stabilization Act will make common sense change to ensure that the S E C prioritize are with the investor they are charged to protect and not a whims of its reckless chair นะครับ คือเหมือนกับว่าเขาพูดถึงว่าไอตัวกฎหมายเนี่ยมันจะทำให้มันมี common sense อ่ะมันแบบใครๆก็ควรจะมี common sense อ่ะที่มันคิดคิดได้อ่ะเออที่จะ ensure ว่า เอส อี ซี เนี่ยจัดลำดับหรือความสำคัญให้กับนักลงทุนนะครับ แล้วก็ปกป้องนักลงทุนนะโดยที่ไม่มีความประมาทเนาะอืมประมาณนั้นนะครับอ่าโอเค เพื่อนๆว่ายังไงบ้างนะครับสำหรับเคสของอ่าสองข่าวนี้อ่าวันนี้ผมประมาณนี้แหละก็อาจจะช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ทุกวันนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบแบบนี้เนี่ยผมจะได้จัดให้มันพยายามจัดให้มันมีจันทร์ถึงศุกร์นะผมใช้คำว่าจันทร์ถึงศุกร์แล้วกันเสาร์อาทิตย์อาจจะต้องขอพักนิดนึงเนาะก็จันทร์ถึงศุกร์ยังไงก็มาทำงานอยู่แล้วเนี่ยก็เลิกงานปุ๊บก็เอาไฮไลท์ข่าวสั้นๆก็หลังหกโมงถึงหกโมงครึ่งผมเตรียมตัวสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนฟังช่วงหกโมงครึ่งจนถึงสักหนึ่งทุ่มเนาะผมอยากจะให้เพื่อนๆมา feedback ว่าเออวันนี้อยากฟังเรื่องเพราะว่าผมจะขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงหกโมงถึงหกโมงครึ่งเนี่ย ดูเรื่องว่าจะเอาข่าวหรืออะไรมาเล่าดีแล้วก็จะบ่นเรื่องอะไรเกี่ยวกับอันนี้ดีหรือจะบ่นเรื่องการเมืองดี หรือจะบ่นเรื่องการเมืองดีวะว่าอะไรนะ ไอ ที วี อย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยถนัดนะเรื่องการเมืองมันมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เราแบบสื่อสารกันได้แล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ว่าวันนี้อยากฟังข่าวนี้วันนี้อยากฟังอ่ามีคนพูดถึงใน Discord โอเคนะถ้างั้นเดี๋ยวจะได้ไป active ใน Discord อุ้ยขอบคุณโอ้โหขอบคุณไม่มีเอฟเฟกต์ขอเสียงปรบมือหน่อยโอ้โห คุณยานินโหดมากเป็นวานเลยเป็นวานเลยอ่าจะถามไปในกลุ่ม Discord นะใครที่เข้ากลุ่ม Discord เนี่ยก็จริงๆต้องเอากลุ่ม Discord มาแชร์เลยเดี๋ยวพี่ให้น้องทำกลุ่ม Discord มาแชร์แล้วก็ใครที่อยากเข้าไปแล้วก็อยากรู้เรื่องข่าวอะไรจะได้ไปโพสต์ใน Discord แล้วก็ให้เพื่อนๆโหวตมาว่าวันนี้เนี่ยอยากให้พี่มาเล่าข่าวเรื่องไหนเรื่องโอเคถ้ายังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับและยังไงคอยติดตามนะครับสำหรับในตอนนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ